Good morning, everyone. I hope everyone is fine. I'm good. Today we are going to review about color and shape. Do you remember? Color and shape. สีขนาดรูปร่างนะคะของสิ่งต่างๆนักเรียนมาดูเรื่องของลักษณะสำหรับวันนี้ก็คือวันที่ 30 พฤศจิกายน เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน และในวันพรุ่งนี้นักเรียนต้องมาโรงเรียนละวันที่ 1 ธันวาคม นักเรียนต้องมาโรงเรียนละแต่นักเรียนต้องเป็นนักเรียนที่มีเลขที่เป็นเลขคี่ เช่นเลขที่ 1 เลขที่ 3 เลขที่ 5 เลขที่ 7 เลขที่ 9 เลขที่ 11 ต้องมาโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ นักเรียนที่มีเลขที่คู่ เช่นเลขที่ 2 เลขที่ 4 เลขที่ 6 นะเลขที่ 8 เลขที่ 10 เลขที่ 12 ต้องมาโรงเรียนในวันที่ที่เป็นเลขคู่ อันนี้นักเรียนเข้าใจนะคะ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นมาแบบบางๆ เบาๆ บางๆนะเว้นระยะห่าง social distancing ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า social distancing หมายถึงว่าเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อโรคติดต่อจะได้ไม่ติดต่อกัน เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยในวันแรกเนี่ยทางโรงเรียนจะตรวจ ATK แยงจมูกให้กับนักเรียนทุกคนนะไม่เสียค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของทางโรงเรียนออกให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนมีผู้ปกครองหลายคนนะคะถามว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมนะหรือต้องนำอุปกรณ์การตรวจ ATK มาจากบ้านไหมอันนี้ไม่ต้องเลยนะคะ ทางโรงเรียนมีค่าใช้จ่ายเบิกมาจากทางรัฐบาลนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นักเรียนฟังเฉยๆเป็นการทบทวนนะเป็นฟังเฉยๆแล้วก็ไม่ต้องเขียนอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องมาพบครูและจะได้เขียนและที่โรงเรียนนะคะ วันนี้เป็นการทบทวนเป็นคลิปสุดท้ายของ ของก่อนที่จะเปิดภาพ นักเรียนมาดูรูปแรก รูปแรกเป็นรูปอะไรคะเนี่ย รูปหมู ลักษณะของหมู ถ้าเราพูดถึงหมูแล้วเนี่ย อ๋อ หมูมันกินแล้วมันก็นอน เพราะฉะนั้น The pig is fat. The pig is fat. ต่อไป ถ้าพูดถึงลิงล่ะ ถ้าพูดถึงลิง ลักษณะของลิง รูปร่างของมันเป็นไงคะลิง ลิงก็มีหางยาว The monkey has a long tail. The monkey has a long tail. อันนี้อะไรคะ มด ถ้าพูดถึงสัตว์ที่ตัวเล็กๆ ที่เราสามารถมองเห็นน่ะ ก็คือมด แต่มันไม่ใช่เป็นสัตว์ที่เล็กที่สุดหรอก พวกเชื้อโรคหรือพวกไรพวกอะไรมันเล็กกว่ามดอีก แต่อันนั้นเราบางทีเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะ ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าก็สัตว์ที่เล็กที่สุดที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะ ก็คือมด The ant. The ant. The ant is a small animal. The ant is a small animal. ถ้าพูดถึงสัตว์ที่ผอม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมวเนี่ย แมวเป็นสัตว์ที่ตัวผอม แมวไม่ค่อยจะนอนหรอก กลางคืนมันหากินแล้วกลางวันมันก็จะนอนนะแต่นอนไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแมวอ้วนไม่ค่อยมีอ่ะ แมวจึง thin. The cat is thin. The cat is thin นะแมวก็จะมีลักษณะผอม ถ้าพูดถึง giraffe, giraffe is tall or giraffe has a long neck. Giraffe has a long neck. A rabbit, a rabbit has long ear. A rabbit has a long ear. นะ Giraffe, giraffe has a long neck. Giraffe ก็ซ้ำไปเรียนได้ทบทวน อ้าว ต่อไป Next one, a snake. A snake. A snake has a long body. A long body. An elephant. An elephant has a long body too. Oh, no, no. Big animal. An elephant is a big animal. นี่ an elephant. Elephant. เรียนออกเสียงสิคะ Elephant. Elephant. Elephant has a big animal. Elephant has big ear.
Long nose, small eyes. นี่ลักษณะเด่นของช้าง มีหูใหญ่ จมูกยาว ตาเล็ก อันนี้ก็เป็นรูปร่างจบไปอันนี้เป็นรูปร่าง เป็นการทบทวนนะคะวันนี้ ทบทวนฟังเฉยๆ อันนี้รูปอะไรคะเรียน อันนี้รูปดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์นะดวงจันทร์เสี้ยว ครึ่งเสี้ยว มันประกอบมีดาวล้อมรอบ แต่เราจะเรียนเกี่ยวกับดวงจันทร์ ดวงจันทร์ What color is it? What color? The moon is ดวงจันทร์สีอะไรคะ The moon is yellow. The sun, the sun, sun ก็คือดวงอาทิตย์ The sun is red. Red. แต่บางคนบอกว่า orange แต่คุณครูจะสอน red มากกว่านะคะไม่ได้สอนว่าเป็นสีส้ม ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สีแดงนะ What color is the sky? What color is the sky? The sky is blue. The sky is blue. What color is an apple? What color is an apple? An apple is red. Red. What color is pumpkin? What color is pumpkin? Pumpkin is orange. Orange. What color is mangosteen? Mangosteen is violet. Violet or purple. What color is banana? Banana is yellow. What color is the elephant? The elephant is gray. Gray สีเทาค่ะ What color is paper? Paper. Paper is white. Paper is white. What color is flamingo? Flamingo is pink. นกฟลามิงโกสีชมพู ถ้านักเรียนไปที่ซาฟารีเวิลด์วันนั้นที่ครูพาไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์คุณครูยังเห็นเลยนกฟลามิงโก ครูบอกว่านักเรียนนักเรียนดูสิ นกฟลามิงโกสีชมพูสวยงามเลยนะ เพราะนั้นนกฟลามิงโกมันจะเป็นสีชมพูอย่างนี้ค่ะ pink. The flamingo is pink.
The leaf ใบไม้ ใบไม้สี โดยทั่วไปแล้วใบไม้จะเป็นสีเขียว The leaf is green. The leaf is green. The bear, bear, bear หมี หมีสีอะไรลูก The bear is brown. The bear is brown. อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เป็นเรื่องของ color and shape นะคะสีขนาดรูปร่างสำหรับวันนี้ทบทวนปากเปล่าให้นักเรียนได้ จำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันนะเดี๋ยวเรามาพบกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวนักเรียนหลังจากที่นักเรียนดูคลิปครูเสร็จแล้วก็จัดตารางสอนนะคะจัดตารางสอนเตรียมมาพบกับครูพรุ่งนี้ นะและพรุ่งนี้ก็ก่อนที่จะเรียนหนังสือก็น่าจะ ตรวจ ATK ก่อน ตรวจหาโควิดว่าใคร มีเชื้อ ใครมีเชื้อโควิดต้องให้กลับบ้านเลย ไม่ให้อยู่ที่โรงเรียน เพราะว่าเดี๋ยวจะแพร่ เตรียมตัวมาโรงเรียนนะคะ โอเคนะ See you tomorrow. Goodbye.